ตาลตูดเปียกอีตาลตูดเปียก ไปนอนไหนมาตูดเปียก ดูสิเนี่ยเมื่อกี้ยังตาโตอยู่เลย ตาล เมื่อกี้ยังแกล้งแม่อยู่เลย <laughs> เหมือนเปิดสวิตช์ตาโตปุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บ <laughs> แล้วดูก็ทำดูก็ทำน่ารักนะหมีเนี่ยลูกหมีเนี่ยลูกหมีแล้วลูกหมีจะไปไหนลูกหมี ลูกหมีลูกหมีลูกหมี ลูกหมีลูกหมีลูกหมี ลูกหมีลูกหมี ลูกหมี ลูกหมีน่ากลัวที่สุดเลย ดูตาโต ไอ้ลูกหมี โอ้โหน่ากลัวที่สุดเลย จะกัดฉันไหมเนี่ย ไอ้ลูกหมี ไอ้ลูกหมีลูกหมีลูกหมีเอาหลับหลับ แอร์มันตกตรงนี้ไงลูกหมีไม่ไหวแล้ว คืบไปคืบมาก็มาหลับตรงเนี้ย ใช่ป่ะตาล ข้างนอกร้อนตาลแลบลิ้นน้ำลายไหลเลยอ่ะต้องพาเข้าบ้าน พาเข้าบ้านก็เป็นเงี้ย เย้ ไอ้ตาลตูดเปียก ไอ้ตาลตูดเปียกไหนดูหางจี ไหนว้าวหางยาวไอ้ตาลหางยาวตูดเปียก ไปนอนในห้องน้ำมา ไม่รู้ก็ ไม่รู้ก็ <laughs> ลูกหมีของฉัน